คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดีนะครับ เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรเด็ดๆจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์หรือว่ากดติดตามนะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักสุดของแอดก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับสำหรับวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แอดก็ได้เจ็ดนะครับเจ็ดแล้วก็สี่นะครับมาทุกเม็ดมาทุกดอกมาทุกยอกมาทุกมุมนะครับสี่กับเจ็ด นะครับไม่ว่าจะเป็นสี่ เจ็ดนะครับสี่ ห้าหรือว่าเป็นสี่ หกนะครับมาทุกอรูขุมขนนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับผมไม่เข้ามาอยากชมสูตรเลขเด็ดเม็ดเดียวจากทางช่อง แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยตรงอกตรงใจ เอฟ ซี ไม่รักหรือเปล่ารับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับผมเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางบรรทุกเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับแนวทางของลาวพัฒนานะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนธันวาคมนะครับที่ผ่านมา ก็เดินทางมาถึงครั้งที่สิบสองแล้วนะครับโอ้ครั้งที่หกนะครับวันที่สิบสองเนาะ วันที่สิบสองวันศุกร์ครั้งที่หกข้อสอบล่าสุดนะครับออกที่เจ็ด สี่ สี่ ห้า สี่ หกนะครับบางที่เอาเจ็ด สี่ เป็นข้อสอบล่างนะครับบางที่เอาสี่ สี่นะครับบางที่เอาสี่ ห้าสำหรับห้า สี่ หกบนด้วยกันนะครับข้อสอบงวดนี้ก็ส่งความสุขนะครับวันศุกร์ให้ เอฟ ซี พี่น้องได้มีความสุขนะครับวันที่สิบสองนะครับแอดคิมพารวยได้เจ็ดกับสี่ นะครับเจ็ดกับสี่ก็มานะครับแล้วก็ห้า สี่ หก สี่ นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับมันทุกเม็ดมันทุกหยอกมันทุกหยอกมันทุกมุมนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตร นะครับ สูตรตารางวันนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเช่นเคยนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวัน นะครับแอดก็มีอยู่สามสูตรนะครับในการบวกลบคำนวณ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับจะเป็นสูตรตารางวันถุงเงินนะครับสูตรมังกรทองนะครับแล้วก็สูตรเดินดีนะครับจะใช้ในการคำนวณข้อสอบรัฐบาลไทย แล้วก็ลาวพัฒนานะครับผมเป็นเลขตารางวันจะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนคำนวณให้ชมวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณรับชมวันจันทร์ออกอังคารคำนวณรับชมวันอังคารนะครับหรือออกวันพุธก็คำนวณให้ชมวันพุธก็จะมีตำราจับคู่อีกใบหนึ่ง ก็จะมาสรุปย่อยดูนะครับไอ้คิมพารวยจับได้เจ็ดกับสี่จะไปไหนนะครับมาเด้งๆทั้งคู่นะครับผมเจ็ดกับสี่เด้งๆทั้งคู่สำหรับสี่กลัวพลาดก็จะเป็นศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หกหรือว่าสี่ เก้าก็มานะครับ เอฟ ซี มิรักก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี คอมเมนต์เข้ามาก็อยากชมสูตรตารางวันนะครับต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็จะมีเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขสี่เลขหกกับเลขเก้าตัวเด่นมากับหัวเลขห้าเลขศูนย์คือเลขส่วนเกิน สามารถจะวินได้เหมือนกันนะครับข้อสอบวันนี้แอดก็จะคัดลงชุดวินนะครับหกตัวนะครับก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขห้าเลขหกแล้วก็เลขเจ็ดนะครับศูนย์ สี่ หนึ่งแล้วก็ห้า หก เจ็ดนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบชุดวินนะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับสายวิ่งสายรูดเน้นรูดนะครับผมอยู่ที่สูตรบวกออกมาได้มากที่สุดก็คือหกนะครับสายวิ่งสายรูดรูดหกนะครับเพื่อความชัวร์ นะครับสำหรับหกแอดจะเจาะไม่เยอะนะครับจะเจาะประมาณเน้นรูดเลยนะครับใครกลัวพลาดก็รูดเลย จะเจาะให้ประมาณสามคู่นะครับหน้าช่องเจาะประมาณสามคู่นะครับ ก็จะมีศูนย์ หก หก สี่ แล้วก็ห้า หกนะครับจะเจาะให้ประมาณนี้นะครับสามคู่นะครับในบ้านแอดจะเจาะสามคู่สำหรับในบ้านแอดจะเจาะประมาณห้า หกคู่นะครับเพราะว่าเจาะสามคู่โอกาสพลาดมันจะเยอะ นะครับ รู้กลัวพลาดก็รูดเลยไม่รู้ก็จะเป็นศูนย์ หก หก หนึ่ง หก สี่ หก เจ็ด หก ห้าหรือว่าหก เก้า ประมาณนั้นนะครับสำหรับเด่นหก นะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องไม่ชื่นชอบหกนะครับกลัวพลาดนะครับลองไว้หน่อยแอดนะครับไม่ค่อยเข้าตาเลยนะครับอยากได้ตัวรองนะครับแอดจะรองให้นะครับใครไม่ชื่นชอบหก รองให้อยู่ที่เจ็ดนะครับ ลองให้อยู่ที่สี่ ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด แล้วก็สี่ ห้านะครับประมาณนี้นะครับสำหรับพ่อรอง หรือชอบสี่ก็จะเป็นศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ หกประมาณสี่ เก้าประมาณนั้นนะครับสำหรับพระรองของเรานะครับเลขในตารางนะครับมีทั้งหมดหกตัวนะครับแอดจะลองให้สองคู่รวมกับเม็ดเดียวเป็นสามเพราะเลขออกสามตัว นะครับบางทีก็มาทั้งสามเลยนะครับบางทีก็มาสองตัวบางทีก็มาหนึ่งตัวสำหรับหลุดเลยยากนะครับสำหรับพระรองพระรองสุดท้ายก็คือเจ็ด จะมีศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า แล้วก็เจ็ด หกนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ ผ้ารองของเรา นะครับก็กันให้ประมาณนั้นนะครับ หรือกลัวพลาดก็รูดเลยไม่รูดก็จับชุดวินนะครับถ้าจับชุดวินในตารางโอกาสพลาดจะน้อยนะครับ หรือว่าอย่างที่แอดแจ้งนะครับศูนย์เจ็ดสำหรับในบ้านแอดจะเจาะให้ประมาณหกคู่หรือว่าห้าคู่อย่างนี้นะครับเหมือนงวดที่แล้วนี่พลาดยากถ้าสามคู่นี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เจาะนี่จะ พลาดสูงจะเจาะให้ประมาณนี้นะครับใครที่อยู่ในบ้านจะเป็นเรื่องผสมด้วยนะครับ สำหรับนะครับผมหกใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่เป็นเก้าศูนย์นะครับเป็นเก้าสี่ นะครับเป็นห้าเก้านะครับเป็นเจ็ดเก้ามันชอบกลับหัวนะครับหก เห็นมาไม่ได้แอดคิมเนี่ย จับตัวเด่นกลับหัวเลยมันชอบกลับหัว นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเรียกเด็ดเม็ดเดียวบางท่านว่าแอดคิมเม็ดเดียวทำไมตั้งเยอะตั้งตั้งสามคู่เก้าคู่นะครับฟังไม่ผิดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับก็คือหกตัวเดียวเลย นะครับหกเคเล่เลยนะครับ จะเอาไปต้มยำทำแกงยังไงก็แล้วแต่คือหกตัวเดียว นะครับหกศูนย์ก็ห้ามเอานะครับหกหนึ่ง หกสองก็ห้ามเอาเอาแค่หก นะครับ เอาแค่หกตัวเดียวจะไปต้มยำทำแกงยังไงก็แล้วแต่คือหกตัวเดียวแค่เล่เลย นะครับประมาณนี้ อ่าอันนี้คือลองชัดเจน นะครับลองไว้ให้พี่น้องกลัวพลาดบางท่านก็กลัวหกไม่มาลองให้หน่อยแอดก็ลองไว้เพื่อความชัวร์เอาใจทั้งคนชอบเม็ดเดียวเอาใจทั้งคนชอบพระลองใครชอบตัวรองก็ชมตัวรองใครชอบเม็ดเดียวก็ชมเม็ดเดียวนะครับ เอาใจทั้งสองฝั่งสำหรับสูตรเจาะนะครับผมหกตัวนะจะได้เป็นลูกผสมนะครับหกตัวสี่ตัวก็จะเป็นห้า ห้า ห้า หก นะครับแล้วก็ สี่ ห้า เจ็ด หก ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด สำหรับหกตัวเด่นนะครับจะเป็นอยู่ที่เจ็ด ห้า สี่ สี่ เจ็ด หกนะครับประมาณนี้นะครับข้อสอบชุดเด่นหกตัวเด่นนะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมีเจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก หกกลับหัวด้วยยังไงก็ต้องกลับนะครับถ้ามาเก้า เก้าจะวาวุ่นนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตร จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวย ก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วงวดที่แล้วรับทุกดอกรักทุกยอกรักทุกมุมนะครับก็จะเป็นเจ็ด สี่ สี่ ห้า ห้า หกนะครับให้ให้เจ็ดกับสี่นะครับเดี๋ยวมาทุกซอกเลยนะครับ ชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพรวยเอามานำเสนอนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีแต่ความสุขทุกท่านครับผมสวัสดีครับ